ครับโอ้หวานหมู โอ้ นี่ละ จวมเดียว อืม โอ้ คลักคลักคลัก เดี๋ยวไม่มีอีกจุดนึงครับอยู่ตรงนี้ โอ้ พี่น้อง อีกจุดนึง นี่ครับรอยเขาเขี่ยเนาะ รอยเขาเขี่ยเต็มเลย มาไม่ทันหรอก มันอาจจะงอกนะครับ น่าจะงอกนะครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะ เนี่ยผมเขี่ยเจอแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอกนี่ โอ้ดอกขาวๆเลยพี่น้อง ดอกใหม่ๆเลย เจอแล้วหนึ่งดอก เห็นดอกหนึ่งแล้ว ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งนั่นอีกดอกหนึ่งครับนั่นขาวจั๊วขาวจั๊ว ดอกสองดอกสอง อืมดอกที่สอง สองดอกแล้ว สองดอกแล้ว สองดอก สองดอก ขาวๆอยู่เลยตุ้มลัง ใหม่ๆเหมือนงอกเพิ่งงอก แล้วก็เขี่ยไปเลยเว้ย เนี่ย ตัวเขี่ยมอมดแล้ว มันงอกห่างกันนะ มาช้าไปหน่อย นี่สองดอกเห็ดเพาะ สองดอกเอาเนอะผสมผสาน ได้อีกดอกไหมคือ
ได้ดอกเดียว
อืม มาช้า ไปครับ นี่นะครับ เห็ดเพาะมันจะแตกกันนี่ครับพี่น้องนี่นี่ เอาให้ดูครับดูใกล้ๆนี่นี่ เนี่ยอันนี้มันจะแตกกันนี่ครับอืม มาดูว่า มันจะได้กี่ไข่เนาะอันนี้ครับ นี่นะครับเคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ดูครับ หนึ่งไข่ หนึ่งไข่แล้วครับ สอง สามสี่ สี่แล้วครับมีไหม สี่ไข่แล้วครับ สี่ไข่แล้ว สี่ไข่แล้วครับ จะเคลียร์หาต่อครับเคลียร์หาต่อ อีกไหม นี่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 โอ้เป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับอืม อืม นี่ครับนี่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว หกเจ็ดลูกแล้ว หกเจ็ดลูกแล้วหาต่อหาต่อนี่ก็น่าจะใช่นะนี่ ดูครับใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่อีก พี่น้องนี่ครับ นี่นี่นี่อีก นี่ดินมันแตกครับดินแตกเงียบเลยนี่ ใช่ใช่ ที่ก็มันมีคือแตกครับก็เขี่ยหาครับ เขี่ยหาเอาเนาะ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ดินแตกดินแตกดินแตก ปั๊บ ครับ อืม ไข่ใหญ่ๆเลย นี่ก็ใช่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นั่น นี่ครับโอ้สีไข่อันนี้สีไข่ สีไข่ครับสีไข่ เขี่ยหาต่อเขี่ยหาต่อนี่อีกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ด้านนี้ครับโอ้นี่อีก สองไข่ อ๋อพอได้แกลงใช่ดิพอได้แกลงครับ นี่อีก สองไข่โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อืมนี่อีกพี่น้อง โอ้หมานไว้นี่ โอ้นี่ กลุ่มเดียวเมื่อกี้นี่ กลุ่มเดียวเลยเออพอได้แกงแล้ว ครับอืม กลุ่มเดียวเลย หอม อู้เห็ดเพาะหอมจริง เขาก็ได้ นี่ครับ ดูครับดูครับ นอน ปอดจีโต เดี๋ยวหาต่ออีกสักแป๊บ นะครับ ไข่ขาวๆเลย ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ อืม พี่น้องเอ้ย นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ จะเดินออกไป นี่อีกกลุ่มหนึ่ง สี่ดอกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สี่ดอกแล้ว สี่ดอกแล้วกูหาจักนอนครับ อืมดอกที่ห้าร้อย มีไหม นี่ นี่ครับ หนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่ เอาสามไข่ น่าจะใช่นั่นสี่ไข่เลยนี่ ปึ๊บนาน สี่ไข่พี่น้อง วางก่อน อืม ไข่ที่ห้า ไข่ที่ห้า หก เจ็ด เอา เอา หนี หนีสองไข่ โอ้ สองไข่ มีไหม ดู อยู่ใต้โคนอยู่รอบโคน น่าใช่ไหมนี่ ไม่ใช่ นี่ โอ้พอเขี่ยหาอยู่เด้ เจอแล้วครับเจอฝูงใหญ่แล้ว ฝูงใหญ่นี่แกร่งเลยหนีพี่น้องนี่ สะสองไข่อืม ครับสองไข่เลย สองไข่แล้วสองไข่แล้ว สาม โอ้นี่อีก โอ้ ข้ามไปดูฝั่งนี้ ข้ามไปดูฝั่งนี้บ้าง นี่ไงนี่ปิอยู่เลย สองไข่สองไข่ มีไหม ครับโอ้หวานหมู เอา นี่ละ จอมเดียว อืม โอ้ คลักคลักคลัก เดี๋ยวไม่มีจุดนึงครับอยู่ตรงนี้ โอ้ พี่น้อง อีกจุดนึง นี่ไข่แตกๆผมมาใช่นี่ งาน หนึ่งไข่ สองไข่ สองไข่แล้ว นี่สามไข่ สามไข่แล้วครับ ใส่ถุง นี่ นี่ครับอีกดอกครับ โอ้กำลังอ่อนๆเลย นั่น พอหาอยู่เด้มันเลย นี่อีก สองไข่สามไข่เนอะ น้องเอ้ยสามไข่เลย ไข่ นี่เจ๊กไข่เนาะนี่เจ๊กไข่ ไข่เดียวสองไข่ ไข่ใหญ่ ขอจู้อะ อืม ไปครับเดี๋ยวไปหาต่อครับไปหาต่อ นี่มาส่งผลงาน นี่นะครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะ <coughs> พอได้แกงอยู่ครับ ได้แกงเนี่ยโมนึงนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ